กราบสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์วันนี้เรามาต่อกันกันกบ CNC 3 t ด b e r i u m ไทเบีวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับแคมเปญของฝ่าย GDI กันต่อนะครับอ่ะกับภารกิจกลาวซีโร่นะครับเซอร์เป็นภารกิจสุดท้ายของฝ่าย GDI กันแล้วในตอนนี้อ่ะ t h t t ์ t t o r t o r t r o u n d u ลา o ซีโ a s l อซ n t o n t เด l n ์เ n เลียน o อนมา Let's watch the cutscene again. Excellent work, Commander. Just as we hoped, your victory set an example for the rest of our forces. Now we've got strike teams all over the board taking down those damn towers. Actually, we just got word there's only one tower still left standing. Right here in the middle of the Med. Or, what used to be the Med. You get this. The only reason why that one tower is standing is because of Nod. Me nod you They've got an unusually large force, ah. and for reasons we can't explain, they seem to be trying to protect the tower. God only knows what they're up to, but that's not your problem, Commander. There's more work to be done in Italy. The invaders have some kind of control node here. Now, probably not a coincidence. This is Ground Zero, the mm. first spot Tiberium appeared on Earth. According to Dr. Ibrahim, this node regulates the flow of Tiberium radiation to all their units. And without Tiberium, the units will stop functioning. อืถ้าเราทำลายคอนโทรลโนดได้นี่คือจะเป็นการหยุดหยุดกองทัพของพวกสกินที่ทำงานอยู่บนโลกนะครับอาซึ่งเราก็จะมาเล่นภารกิจนี้กันนะครับซึ่งเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วของฝ่าย GDI เราก็เล่นระดับระดับยาสุดน,นะครับมากดเพย์ไปเลยกลาวศิโลมาตัวโจมตีของเรามาถึงเรียบร้อย คอนโทรลโ,โนดอยู่ตรงนี้ทางทางขวาทางซ้ายบนแลน้วก็นอนมาอยู่แถวๆนี้เจอสองเจอศึกสองด่านฮะแต่ฝ่ายน้อนนี้ก็น่าจะต้องต้องรับมือกับฝ่ายต้องรับโอ้โหต้องรับรับมือกับไอ้สกินด้วยหรอมั้งก็อาจจะปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่สักพักหนึ่งเพื่อให้มันรับตีนะครับ ามากา็เดินก็วางแนว่ป้องกันให้เรียบร้อยก่อนอะไรเนี่ยครับเจอเอน m y super p o w เ r อร์วาวเอืมโอเคความคิดดีอะไรนั่นเอ้เดี๋ยวไม่ใช่อะไรแบบแบบแล้วก็อะไรเนี่ย a l ียนทาว e r อร์ดิส y d ร s t r o y อ่ายันนี้ข้อมูลใหม่นะครับ มาดีอยตรงนี้แล้วก็พาวเวอร์แพนมาเดี๋ยวสร้างแนวป้องกันเล็กๆก่อนสไนเปอร์คอยคอยมาคุมตรงนี้ด้วยออยัดแม่งเดี๋ยวเราต้องติดตัวแนวป้องกันไว้ก่อนมาหัวคันกลีมมา ต้นแรกแล้วก็พิเดเตอร์แทงมามาป้องกันมาป้องกันช่วงเอรีเกมกันหน่อยเอ่อซุปเปอร์วัันนี้เราต้องยึดสินะเดี๋ยวเราต้องสร้างกองแล้วทำไปโจมตีมันก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงตอนนี้เรายังมีฟอร์มไปอ่ามาซุปเปอร์วัตันเทคเนเตอร์มาจะได้ปั่นแม่แม่มาแทงมาช่วยงานได้หน่อย เอาไปแพ้เสร็จแล้วก็มาลิฟแนลรี่วางไปตรงนี้ที่แถวนี้แล้วก็ฝ่ายนอนนี่ยังอยู่ข้างบนนะครับซึ่งก็น่าจะรับตีนให้รับตีนฝ่ายเอเลียนไปสักพักหนึ่งะนะก็ปล่อยฝ่ายนอนไปก่อนแล้วกั็เราจัดการเอเลียนก่อนมาวางลิฟแนลรี่ไปอาร์เมรี่มาดิเราต้องนอนการโซนทูเปอร์สไนเปอร์แล้วก็ แล้วเขาเข้ามาเดินมามาปั่นเลนส์อะไรเพื่ออาจจะต้องใช้เยอะมาพูดพาวเวอร์ไปแล้วก็แอร์ฟิวมาอ่าเมมโมรแทงมาประมาณสองสามกันแล้วก็เอาโซนเด็กอิมเปลเตอร์มาป้องกันบ้านมาป้องกันบ้านไว้ก่อนแล้วกันอ่าวางตรงไหนได้บ้างเนี่ย เด่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวหาจุดวางไว้ก่อนก็ดูยังไงต้องต้องใช้ทัาทัาอากาศอยู่แล้วนะอ้ยแม่งทิ้ไม่พอเลยโวยมาโซนิเมลเตอร์มาเอาไฟฮอมาสี่สี่ันเอาไว้ใช้จัดการทัเพื่อทำอากาศของไฟเรียน ่าแล้วยังไงต่อดีแอร์ฟิวมาเพิ่มทันหนึ่งฐานแล้วก็พาวเวอร์แพนเอาโซนิเอเมเตอร์มาวางวางไว้รอบๆมาเอาตรงนี้แล้วก็พวกนี้บูสต์พลังให้เรียบร้อยแล้วก็เอาลิงก์มาให้อาจจะต้องใช้แอร์ฟิววางไปตรงแถวๆนี้ ใช้เงินเปิงนิดนึงแต่ก็น่าจะใช้ใช้เงินให้คุ้มค่าได้มาส่วนออเมลเตอร์วางไว้ลอบๆผบานแม่งเลยแล้วก็ข้างบนเผื่อนอมันมาแล้วก็วางไว้ด้วยเดี๋ยวเรายึดไอ้ชุดประเนนีก่อนอีกสัมนาทีอาจะทันไม่นานโอเคเซนเนเซอร์เอาเร็วกันอัปเกตแล้วก็มอโตรัติอัปเกตมา

มาส่งอีเมลเตอร์ไปมาคอมมานเดอร์มาช่วยงานสักหน่อยแล้วกันจัดการพวกลูกกระจกหน่อยตรงนี้มีมีถานแร่เดี๋ยวเราเอนจิเนียร์มาเจอตรงนี้มาจังกันนอตจังกันนอตแล้วก็แมมมอนแท้งมาเพิ่มเติมเด็กเียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยด้วยเอเจนเนียร์มาตรงนี้สองคนมาีิมานดิทำการใช้งานหน่อยเฮ้ยตรงนี้ตัวยิง อันนี้คอยคุมหลังไว้ก็้ามาโดยควาคุมหลังไว้อันนี้อาจจะต้องเจอพวกพวกทัพอากาศก็ต้องเต็มป้อมพวกนี้ไว้ก่อนโอ้ยเชียร์ไปเยอะเลยเฮ้ยเอเลนรอให้เอเลนบันต์ต่อเชไปที่ฐานนัดโอเคโดยการทำลาย disruption tower อืมโอเคเดี๋ยวช่วยจัดการแทน โอเคต้องใช้ไฟฮอบจัดการไอ้ disruption tower ว่ะเดี๋ยวก็เดึงโอ้ยแม่งเอ้ยวางไม่ได้เข้ามาเดินตายแล้วโอ้ยมาส้นในเอเมลเตอร์มาเฮ้ยเดี๋ยวเข้ามาแผ่นไม่พอเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ขครทิ้งใรทิงทิ้งไปไอ้เชี่ยไอ้ตัวจริงเอ็กเจเนอเรเเป็นของเราเรียบร้อย มาต้นไหนแมเตอร์มาดิป oh, ังขัดหน้าบ้านมาเดียวแล้วออแม่งไอ้ดอยมาชิจเดี่ยมาดิเรา่แพนปักไว้ไฟหองมาดิเดี๋ยวเราลงบอมไปตรงนี้เลย เบาแม่งป๊บโดนแถ่มันลดเดยอะด้วยนะดิส d i s r u p t ทาวเวอร์โดนปืน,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 นไปแล้วแค่เพิ่มอัพน้อยอยู่ตรงนี้โอ้เชี่ยโอเคเดี๋ยวลิงอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่นี่เลยโอ้ยเชี่ยพังป a p p y กับพังโอ้ยเจ๊ อยากทำลายฐานแอร์ฟิวูเออมาจี้ฐานแรกเข้าไปเข้าไปเอเรียนได้เรียบร้อยมาคนนี้ถอยมามาเปิดเลิฟเจนเ,เนเรเตอร์แป๊บอันนี้ตามมาซ่อมด้วยตามมาซ่อมซ่อมเจ๋งหมดเลยาม,ม,มาจัดการรอให้ไอ้มัตเตอร์ชีฟนี้ไปฐานนอะเลย ดูดิมันจะลงลงบอมฐามนนะคปบเรียบร้อยเสร็จกูละมึยมาจังกะรอด้ำไมาคนนี้ถอยถอยกมาซ่อมด้วยโอ้ยโดนนี่วริงเฮ้ยฐานฟังข,งข,งข,งขงับฟัน รอไหมเรียบร้อยเออมาไปทานนอซักโอ้ยเดส่วนอน้เมลเตอร์วางไว้ถแถวๆนี้ส่หน่หยแล้วกันการบานมา a แบตเตอรี่มากัตรงนี้กัแถวๆนี้ไ,นไว้โอ้ยเจ้ยไอ้นีไอ้้มันติดอะไรวะเนี่ยทอามาทำมาต่อ Construction complete. phải học bật, phải học bụi Ơi, lạo. Oi. Oi, mang ý lỗ lèo mi bụi. Yes, sir. Hatch What do you have? Okay, easy now. Mammoth, sir. Firehawk, ready. แมนบอสตามมามตรงนี้มีแท็บเพลอมนิร์เดี๋ยวเราลงบอมมันไปสักหน่อยแล้วกันมันจะได้ไม่เป็นอุปรสรรคเราแล้วก็รอเล็บเจเนเรเตอร์จะรอชาร์จให้เร็ร้อยก่อนเอ้ยมันไปทางนั้นแล้วเออโอเคมันไปหาฐานนอนล้วไปถ้าให้ดีก็ก็เบื่อฐานนอนให้กูด้วยฮ่าอะ เออฐานโดนโจมตีเดี๋ยวเราสร้างไอออนคอนโทรแท่นนอนมาแล้วกันอ๋อยังไม่พออีกแล้วเงินแม่งหมดเร็วมากนั่นแหละนี่เราขายที่ไปสักสุดเลงก่อนแล้วกันเอาเงินมาเพราะตรงนี้มันก็ไม่น่าจะมีโป่งนอนวิ่งมาก็ขายไปก่อนแล้วกันเอาเงิน เอแบตเตอรี่วางไว้แบนี้เฮ้ยเชียแม่งรอไปฮอบกูโอ้ยแม่งเกือบบึมเดี๋ยวเดี๋ไปฮับไปฮอบเดี๋ยวรอยนิ่้เรียบร้อยด้วยโอ้ยแม่งเกอเติรเติ้กบพังจัดไฟเรียบร้อย ปุ้มให้เรียบร้อยเลยจ้าลงไปเออแล้วก็ไทม์บอลน้องยังไม่ยังยังไม่ได้โดนทังดีกว่าโอเคตัวหนึ่งเบตเตอร์เฮ้ยเอาไอ้ไอ้ไอ้ไทม์บอ์มามาจัดตรงนี้ให้เรียบร้อยเออตรงนี้ไม่ทับเล้ยตรงนี้ไม่ทับอากาศมาลงบอบตรงนี้ให้เรียบร้อย มันจะได้ไม่ใช,มมใช้มันจะได้ไม่ใช้นิวเคลียร์มายิงมายิงใส่เราฮะมีอะไรอีกเนี่ยที่นายเซ็นเตอร์คอมมานเดอร์บูโซนมีอะไรมีอะไรเนี่ยคอมมานเดอร์โอ s plan ฮะ <c oughs> <c oughs> มีอะไร But as bad as things seem to be on the battlefield, I need you to resist using that liquid Tiberium bomb. It may end the war quickly, but a blast that size in the world's largest red zone, the chain reaction could be cataclysmic. And here's the other thing you use that bomb, and we're setting in motion a very dangerous precedent. We'll become dependent on Tiberium weapons, on Tiberium itself. And that's not who we are. That's not GDI. เราไม่ใช่ CIA น i ฮะโอะเคโอสสเคก็ากาตามที่บอกนะครับว่าไอ้ประธานาธิบดีเนี่ยมันอยู่ดีมันก็เสนอให้เราใช้ล i q u i d ไท b e เรี m มามาลงบอมตรงนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันใช้หัวสมองลิงแบบไหนก็ไม่รู้อยู่ดีให้กูมาใช้ไอ้ลิควิดไทเบเรียมบอมเนี่ยซึ่งแน่นอนว่ามึงก็มึงแบบม,แบบมึงน่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ ที่วิหารเ e ม p พ e ลไ i แล้วนะแม่งชิปว่าแค่ลูกเดียวดีแม่งก,ก็ชิปหายขนาดนี้ได้นะครับซึ่งฉะนั้นผมก็ไม่ใช่นะครับเปลร์ <Un available. S 1> ผ่านซึ้งแน่นอนผมขอไม่ใช้แล้วกัน พราะเพาถ้าหา้าหเราใช้แบบเราจะได้ฉากจบแบบแบ็คเอนดิ้งนะครับก็ตามที่ผู้ประชาการของ GDI บอกนะนะว่าถ้าหากเราใช้อีกรอบหนึ่งเนี่อาจจะเกิดปฏิกิรอาจจะทำให้อลโนี้ชิบหายได้เลยนะครับฉะนั้นผมก็ขอไม่ใช้แล้วกันคือแค่แค่รู้ความคิดนี้ก็รู้เลยว่าสมองแมงบาบูนมากๆไม่รู้มันใช้หัวหรือหรือสมองลิงคิดเนี่ยเออ มาอันนี้ก็ลงบอมตรงนี้ไปสักหน่อยแล้วกันเฮ้ยสตอมเดอร์ระวังระวเคมันจริงอาขาไเข้าตรงนี้มีลงบอมห้เรียบร้อยี๋ยวจัดการทำอากาศมันก่อน มาเยอะครับตรงนี้ตรงนี right. right. yeah. right. ้ซ yeah. ่อมให้เรียบร้อยให้ใครคุมตรงนี้ไว้ด้วยที่เก็บแร่ต่อไปโอ้ยเจี๊ยเจี๊ล่ะัวยิงไกลโอ้ยนี่โดนน้ำเป็ด โอเคไฟฮอปจัดการยามิไซแล้วก็ปืนไพวกนี้ให้เรียบร้อยด้วยเรียบร้อยมาเกือบพังแล,ล้วมึงปุ้ยมาทำไมจ้าลงไปโอ้เลดเจนเลเยอร์กับพังโอเคอีกประมาณหนึ่งนาทีเราจะได้ใช้งานมาแล้วมาเดี๋ยวเราได้วเวลาเตรียมตัวดันอันนี้ทำดเลย โอ้ยเจ๊เยอะแม่งม,มาเยอะมากโอเคไปฮอปจัดก,การไอ้พวกไอ้พวกแคเร,รียร์ตรงนี้ด้วยไอซาวแคเร,รียร์รอแม่งเลยดีเบาอยู่แต่มันค่อนข้างเยอะแล้วน่า่านล่วงไปเรียบร้อยมา มา,จากจังกับนอตยีงข,ขึ้นบนมาไปเลยแต่จะรแต่การยิงขึ้นบนแล้วก็เพ uh ิ่มเรือแดงถอยเข้ามาด้วยถอยกลับมาซ่อมมาไอตอนนี้ไฟน็อตกับน็อตนี่ไฟน็อตกับสกินนี่รอกันหนักเลยรอหนักมากตรงนี้มาถอยมาซ่อมแมมมอแทงมาดิ จักรงนอ็อตจักรงน็อตอะล่อมันต่อไปเลย waste จะใช้ทหารราบเข้าไปเออโอเคเข้าใจละเราไปส่งทหารราบเข้าไปนะครับเราส่งไอ้พวกแมมมอนแทงไปแทนโอเคเริ่มเจนเนเ,ต,นเนตอร์พร้อมรอตรงไหนดีเอาไอ้น็อตก่อนเลยแล้วกันเนาะ ว่าแล้วเราก็ลอยน็อตก่อนเลยรอแม่งโอ้โหมันจะยิงใส่โอ้ยแม่งมันยิงสวนใส่เราด้วยนะเนี่ยโอเคแต่เสียหายแค่แค่ถ่านแหละเว้นเลยมากมาเดี๋ยวเราต่อด้วยไอออนแคนนอนกันล้วกัน All. มีตรงนี้ไม่ฐานขยายยีมันไปได้ไฟละเลวางไปตรงนี้น yes, โดนยิงเอ้ยมาเราเอาไอ้ไอออนแคนนอนยิงยิงเสริมเข้าไปอีกชุดหนึ่งแล้วกันนะ right yes, มาคน anyway, นี้ตามมาเดี s <S right ๋ยวเราเดินเข้าไปยิงยิงบนเขาได้ไหมเนี่ย

แมมมอสมาเพิ่มเติม่ลยต้องใช้เยอะ, <S <S อะมาไอ้ล็กไปทาม่เรียบยายาไม่ใช้แน่นอนอมา <S <S มอย่ที่บอกแล้วนะว่าว่าเราไม่ใช่นอนอ่ะน,นะ,ะมาลอยแคเร่ให้เรียบร้อยมีนารำคาญพอสมควรเลยยิงแมก่อน ปึ้มให้เรียบร้อยฝั่งน้องยู่ตรงตรงข้างๆตรงนี้มาจากนอตยิงนี่จะก,กัดป้อมปืนมันก่อนเลย มาในตาอัปเดตอะไรเนี่ยเอเลนคอนโทรนโหดอ่ะเฮ้ยเจ็ดเติมบหมดตัวดิโอ้เขียตรงน้นเที้ยบเลยมาจัดการยิงไอไอโปอันนหรือฉันผ่อนให้เรียบร้อยก่อน มาแมนมมอสตามมาเพิ่มเติมด้วยอโอ้ตรงนี้แม่งเยอะเลยเคุณยัดอะไรเข้าไปดีวะนี่ม,มาแมนมมอสแทงถอยกันมาก่อนลิกมาดิมาดิไปครอบจัดการไอ้พวกแคเลียแอสซาวด้วย มาซเยอเลยนะมึงรอแม่งก่อนเลยโอ้ยแม่งบอลเลือดแดงเลยแดงโลดีไปซะลงไปมาใครเลือดแดงถอยมาเฮยเราจัดการไม่ได้แล้วหลอแป๊บนึ่ง มาไปแล้วก็เอาจังกระน้อนนี่ลอยจังระยะไกลก่อนเลยจัดการให้จังกระน้อนจริงๆริยิงไปเลยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวขอมองชัดๆก่อนชัดๆชัดๆโอ้ยเชี่ยเอ้ยโดนี้แม่งระยะไกลอย่างวะยิงแม่งไปโอ้ยเฮียเอลิมมาตะเช็บมาตะเช็บ มาใส่มาแล้วไปเด็ดจ,จัดการมัตาชิปด้วยโอ้แม่งไม่เข้าเลยเหี้ยเหี้ยแล้วเฮ้ยโอเคไม่ใช่ไม่ใช่คอมพิสเฮ้ยมัาพังลวเราชนะพวกกันเราชนะ โอเคตอนนี้ฝ่ายสกรีนแพ้ไปเรียบร้อยอ่ะตอนนี้ก็น่าจะเหลือแต่ฝั่งนอนฉ <Select target. S 1> ันแล้วฉันแล้วแล้วก็ <Iron Pen. S 1> รอแม่ง <Select target. S 1> แหมปืม้มให้เรียบร้อยเลยจ้าแอสไตรไปทีนี้ก็เหลือแต่รอฝั่งนอนแล้ว <under> มาน่าจะง่ายแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไม่ใช้เล็กเวทาบิลเลียมบอมแล้วกันมันแย่ไปผ่านอานอดนี่ใหญ่มากแล้วตรงนี้มีแล้วตรงนี้มีฐานแอร์ฟิวเดี๋ยวเรารอมันก่อนเดี๋ยวรอลิฟต์เจนเนอเรเตอร์ก,ก่อนเราจัดการบึ้มแม่งเลย มาแมนมอสแทงกลับมาตรงนี้ yes, <sir. S 1> เดี๋ยวเราไปล่อฐานนอต่อมาเดี๋ยวเราดบัดบต่อไปสำรวจแถวๆนี้ที่ไหน,ใน,ในแล้วกันมาต่อไปแมนมอสแทงมา เดี๋ยวรอเลฟเจนเลเตอร์เจนลน์เลนเตอร์อีกชุดหนึ่งก็แล้วกันไอ้นี่เปิดส,สเสสกลหน่อยเป็นไงบ้างโอเคกูเรามาหาเมืองเราจะจะเจออะเดี๋ยวนะวัดเดี๋ยวนะเราทำไรคอนโทรลหนดไปเราไม่ใช่หรอวะทำไมอยู่ดีมันมามาตรงนี้ต่อเนี่ย มาเล็บเจนเลเตอร์อีกชุดหนึ่งนะจ๊ะต่อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูลังจัดให้มึงอีกอีกกํงานอีกชุดหนึ่งเอานี่ไปเลยเล็บเจนเลเตอร์ไปบึ้มไปซะเรียบร้อยไฟฟ้าหมดเรียบร้อยจ้ะแล้วก็ไปฮอปจัดการปิดงานปิดจ็อบต่อ It. It's a go. Firehawk standing by. All set. New course received. Object complete. Oh. Mission accomplished. Mission accomplished. Man. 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 Yes! Ma katon no le tung bail no โทสกินที่อยู่บนโลกก็หยุดการทำงานทั้งหมดนะครับมาไอ้นี่ก็ล่วงไปมากตัวแตกเออเราใช้เวลาไปทั้งหมดด่านนี้22อนาทีมาทำลายทำลายสกินแล้วก็นอ็อตสำเร็จเรียบร้อยบน์ซีโลโบนัสออบเจกตคค์ครบทั้งสองอย่างอิเทรลเจนครบเรียบร้อยมาปิดจ็อบ In a stunning victory earlier today, GDI finally defeated the invaders. I got a hand it to you, Commander. You beat the invaders and you did it the correct way. All the towers are down except that one in the mid. The combination of two enemies working against us was just too much. By the time we fought our way to the tower, the damn thing was impregnable. Good news is, I've been assured that it's completely inert, completely harmless. Looks like we may never know what it was built for. Anyway, I'm not sure if you've heard. Boyle resigned this morning. It was that or face war crimes for authorizing the liquid tiberium bomb. Mm. What a disaster that would have been. But GDI has new leadership now and new hope. You're a hero, Commander. Love and it, that will be the way history remembers yeah. you. ก็ประธานาธิบดีก็โดนจับ้อหากอหาก้หากอหาเรื่องอาชญากรสงครามนะครับเพราะว่าแม่งจะใช้ลิควิดไทมีเรียมในการจัดการกับพวกเอเลียนทาให้ศึกจบเร็วขึ้นแต่อย่างที่ว่าแหละมันส่งผลชิบหายขนาดนั้นนะก็ผลลัพธ์ของสงครามทางนี้เนี่ยก็เราสามารถจัดการกับฝ่ายฝ่ายนอตที่พยายามจะจะ จะยึดทาวเวรเป็นของตัวเองแล้วก็จัดการขับไล่พวกสกีนออกไปได้สำเร็จนะครับอะซึ่งถึงแม้ว่าความเสียหายที่เกิดจากลิควิดไทบิเลียมบอมที่เกิดในที่เกิดใน,ท,ดในที่เกิดจากซาราเยโวเนี่ย e จะทำให้โลกเสียหายไปเยอะนะครับแต่ว่ายังพอมีลาแต่แต่ว่ายังพอมีเวลาในการฟื้นฟูโลกนะครับอะก็ก็จบกันไปสำหรับแคมเปญของฝ่าย GDI นะครับ มาสำหรับแคมเปญต่อไปต่อไปก็เป็นแคมเปญของฝ่ายนอตนะครับมาเหตุการณ์จะเป็นไงต่อไปอ่าไม่ดีฝ่ายนอตซึ่งแคมเปญหน้านี้จะเป็นแคมเปญของฝ่ายนอตกันนะครับซึ่งซึ่งก็รอซึ่งก็เราติดตามชมกันใหม่ในพาร์ทหน้านะครับสำหรับแคมเปญของฝ่ายนอตอ่สาสำหรับวันนี้ก็ผมฟันเกมาขอทาการพ,พักของพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ในพาร์ทหน้า ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับกลัางาม,งาม